ตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นครับโอซาก้านะครับ ห่างเร็วกว่าบ้านเรา2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าดาวนะครับ ตอนนี้ กำลังจะเข้าดาวนะครับอ้าวเข้าดาวโบ๊ทกำลังจะเข้าดาวแล้วนะครับ
เขาดาว
เข้าดาวเข้าดาวครับ แม่กำลังจะเข้าดาว อ้าวมาแล้วครับเดี๋ยวนับถอยหลังแล้ว เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับ มาดูด้วยกันนี่ครับ เขาดาวเขาดาวเขาดาว
ดาวครับเขาดาว
นับถอยหลังแล้วครับครับครับ ครับครับ ครับ Happy Birthday ไม่ใช่ Happy New Year Happy New Year นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ มีความสุขทุกท่านครับ อย่าเจ็บอย่าจน แข็งแรงร่ำรวยมาเดโมนะครับ เร็วเร็วกว่าบ้านเรา2 ชั่วโมงนะครับ Happy New Year Happy New Year มีความสุขร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนไม่ได้โม